สวัสดีครับนะครับ ผมเบิร์ดวันว่างๆนะครับ วันนี้ว่าจะมารีวิวท่อแดงสายสี่นั่นแหละเขาทำท่อ82ชัก9นะครับ เป็นไทเทเนียมนะ ก่อนจะรีวิวท่อรถคันนี้ เอารถคันนี้ลงก่อน จริงๆผมจะใส่คันนี้แหละ เดี๋ยวรถลงก่อน วิธีลงง่ายๆที่ผมเคยบอกอ่ะมันง่ายๆบางทีขึ้นลงคนเดียวก็ได้ อันนี้ผมเอาลงนะแต่ตอนขึ้นผมก็ขึ้นคนเดียวนะ ตอนลงง่ายๆนะครับ จับตรงนี้ แล้วก็ยกประคองไว้หน่อยนึง แต่มึงต้องแข็งแรงนะ ถ้ามึงไม่แข็งแรงมันก็ยกไม่ได้ เห็นปะค่อยๆลงอย่างนี้ รถไม่ช้ำด้วย แต่ถ้าไม่อยากเอาอยากให้รถคือไม่ได้ซีเรียสคือแบบ อยากจะปล่อยรถทิ้งก็อย่างนี้จับอย่างนี้ก็ได้ ให้โช้คแตกไปเลยไม่เป็นไร หรือว่ามึงปล่อยรถทิ้งอย่างนี้ก็ได้ ให้รถมันเป็นอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็คืออันนี้อธิบายตอนที่แบบรถยกคนเดียวอาจจะเป็นสภาพนี้แต่ไม่เป็นไร อันนี้ยกหลายคนปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ชุดสีเป็นรอยไม่เป็นไร เห็นป่ะครับ ไม่เป็นไร เข้าเนื้อละ เห็นป่ะเข้าเนื้อละไม่เป็นไรโอเคอย่างแรกเลยเดี๋ยว ดูท่อพี่แดงก่อนขอบคุณมากนะครับแดงสายสี่อีกแล้วเขาส่งท่อมาให้ผมรีวิวนะ จริงๆผมไม่มาใส่รถคันนี้แหละไม่ได้รีวิวหรอก ก็คือสปอนเซอร์หลักกูแหละ อันนี้เป็นลูก80 82นะครับชัก9ไทเทเนียม เฮ้ยเหี้ย ไทเทเนียมมันก็เหมือนเดิมอ่ะที่ผมเคยรีวิวนะ จริงๆผมจะมาใส่ลูกคันนี้นะแต่ไม่ใส่ละ รีวิวก่อนเลย รอ คนทำ นี่ ผมขี้เกียจแกะว่ะแกะก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยเป็นท่อที่ผมเคยใส่อยู่แล้วแต่มันอันนี้ลูก8 82ดูคอ มึงดูคอ ดูคอเนี่ย ใส่อะ เข้าอยู่นะเข้ากับสีน้ำเงินอยู่นะเห็นปะ กล้องดูเนี้ยเข้ากับสีน้ำเงินอยู่นะครับเห็นปะ เข้าอยู่นะเข้ากับสีน้ำเงินอยู่นะ อันนี้คือรีวิวท่อแค่นี้แหละนอกนั้นเดี๋ยวลองรถคันนี้ด่วน คันเร่งมันค้างไง มึงเคยเห็นแบบขี่รถแบบไม่มีคนขี่ปะ เดี๋ยวกล้องอยู่ฝั่งนู้น มึงเคยเห็นแบบขี่รถแบบไม่มีคนขี่ปะ อันนี้อะไหล่แท้นะ ปั๊มด้วงกระสะบัดแท้นะ ไม่ใช่ของก๊อปนะ แบบขี่รถแบบไม่มีคนขี่อะอยากดูปะ อย่างเงี้ย ชุดสีแท้นะ ไม่รู้จะไม่ดับว่ะ นี่อะไรวะ รถทะเบียนแท้นะ มีเล่ม มีเล่ม มีชุดออนพวกนี้พร้อม ทิ้งไว้นี่ ใครอยากได้ก็มาเอา รถดีด้วย เดี๋ยวคนบอกว่าทำไมพี่ไม่กล้าทิ้งทางข้างท่อ พี่ไม่กล้าทิ้งตรงปั๊มอ่ะทิ้งให้ดู จบ ไปเดินไปเนี่ยเอาเล่มมาชุดโอนไปนี้ไว้นั่นน่ะไป ไม่ต้องกดหยุดก็ไปเลย เดี๋ยวก็ไปขึ้นรถแล้วก็กลับ ใครอยากได้นะครับ ผมบอกพิกัดให้ก็ดูแผนดู แผนดูรอบๆ พิกัดแค่นี้ อ่ะผมทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ใครอยากได้เวฟ บังลมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถผมเองเลย ชื่อผมนะ ใครอยากได้ก็เอาไปเลย ผมให้ ผมก็ไม่ได้อะไรจากคลิปนี้นะ ผมบอกได้ก่อนนะ ถามว่าพี่เอาเงินไปทำไปช่วยเหลือคน ก็คือช่วยเหลือก็สื่อช่วยเหลือกูไม่ได้ทำสินค้าออนไลน์ที่แบบต้องมาทำบุญนักบุญทุนคนอื่นกูอ่ะพูดตรงๆเลยกูนักบุญทุนคนอื่นเนาะ กูไม่อายอยู่แล้ว อันไหนช่วยกูก็ช่วยอันไหนที่กูจะทำคอนเทนต์ก็ช่วยกูดูหน่อยช่วยกู support หน่อยถ้าผมวาจาในนี้ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วย สร้างเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน ถ้าใครไม่ชอบผมวิพากษ์วิจารณ์ผมได้คอมเมนต์ได้ด่าผมได้ ทุกคน มีจุดของใครของมัน คนชอบผมมีคนเกลียดผมก็เยอะขอบคุณมากครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ กลับแม่งเลย ขึ้นรถดีกว่า ทิ้งแม่งไว้นั่นน่ะผมทิ้งไว้นั่นน่ะแผนไปดูดิ ทิ้งไว้นั่นน่ะเอาดิ ปิดคลิปเลย